โหวต คนคุณเป็นตัวประกัน นายทักษิณเป็นตัวประกัน ถ้าทักษิณไม่กลับทักษิณเป็นตัวคุมเกม คุณเลือกกลับ คุณต้องกลับก่อนการโหวตร้อยวันพันปีทำไมคุณไม่กลับทำไมคุณไม่กลับ23 24ทำไมคุณถึงอ้างว่าเลิกหมอดูดีวันที่22สิ่งที่มันชัดๆคือมันเกี่ยวข้องกับการโหวตวันที่22 100,000,000%แล้วคุณก็ยังหลอกชาวบ้านว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวตรงไหนผมอยากรู้ มันเกี่ยว และการที่คุณกลับมาเนี่ยก็คือตัวประกันที่จะแลกกันว่า <coughs> เขาจะทำเรื่องอะไร เขาต้องการทิศทางไปทางไหนซึ่งคุณอยากกลับคุณกลับมา เขาเตรียมให้1โรงพยาบาลตำรวจ2โรงเรียนพลตำรวจบางเขน ผมรู้ว่าคุณไม่ได้คงไม่ได้เข้าเรือนจำพิเศษหรอก แต่เอาละ เพราะอะไรก็คุณมีดีลกันอยู่นี่คุณมีดีลลับกันอยู่ ผมเนี่ยพูดอะไรไว้เนี่ย มัน90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่เป็นไรหรอกครับผมจะพูดผิดอีก 5% นะผม 5% นี้ผมพูดผิดก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าผมรับผิดชอบพรุ่งนี้คุณไปลองดูแล้วกัน ขอให้เก่งๆนะ ขอให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้า คุณหวังสิ่งใด คุณต้องการพรสิ่งใดก็ขอให้คุณสมปรารถนา คุณเป็นอนาคต คุณเป็นสื่อ คำว่าสื่อคือเหรียญสองด้าน คุณต้องมีหัวคุณต้องมีก้อย คุณต้องให้สังคมนำเสนอข้อมูลต่างๆเหล่านั้นให้สังคมพิจารณา อย่างที่มีความยุติธรรม นั่นคือฐานันดรสี่ ฐานันดรสี่ไม่ใช่อย่างนายสนธิ ที่คุณไปหาเรื่อง การหาเรื่องของสื่อก็ต้องหมายความว่าคุณต้องหวังประสงค์สิ่งใด นั่นคือสิ่งที่ธรรมดาที่สุด ที่เขาเรียกว่าไอ้สื่อสีดำนั่นแหละ ดังนั้นคุณเป็นฐานันดรสี่คุณเป็นบุคคลพิเศษ ที่จะนำเรื่องราวของสังคมนั้น ไปเผยแพร่ แล้วก็ให้สังคมก็ตัดสินคุณไม่มีหน้าที่ตัดสินเพราะคุณไม่ใช่ผู้พิพากษา คุณต้องเสนอให้ครบถ้วน เพราะสิ่งที่ผมนำเสนอ ผมนำเสนอด้วยข้อเท็จจริงผมไม่พูดปากเปล่า แต่ผมเอาข้อมูลมาให้คุณทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อต ไอ้วันจันทร์กับไอ้วันศุกร์กับวันจันทร์นั่นแหละวันไฮไลท์แค่นั้นเองวันศุกร์มึงทำอะไรวันจันทร์มึงทำอะไร นั่นเองแล้วคุณก็ตีความหมายคุณก็ต้องตามร่องรอย เพราะร่องรอยมันอยู่ตรงนี้ ว่าทำไมวันจันทร์มึงถึงเพิ่มทุนไปมึงเพิ่มจากไทยมึงถึงเพิ่มเป็นต่างด้าวเป็น 99.99 แล้วมึงขายที่ นั่นแหละตรงนั้นเองไฮไลท์มันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ที่ต้องการเชิญเลยนะครับ หิวบุหรี่แล้วได้ยัง
โอเค ขอบคุณครับ